สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับ กระผมใจนุพทรครับ คนเว้าคนจาในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ตอนนี้ อันนี้คือรถของบริษัทซานี่ไทยยนต์ครับ เพิ่นทำการเอามาให้ใช้นะครับ ฮะ โอ้ ไปละขับรถ เออ เคยนะ <laughs> เคย เคย เป็น บริษัทซานี่ไทยยนต์ครับพี่น้อง กระผมใจหนุ่มท่อนจองรถเพิ่นนะครับ SY 135C นะครับ รุ่น 10 ไป ที่นี่รถบ่มีในสต็อกครับ รถยังไม่มีในสต็อกนะครับ แต่ว่างานผมนี่คือฟ้าวครับ บริษัทซานี่ไทยยนต์ครับ เอาใจลูกค้า ผมเป็นลูกค้าเก่าครับ ซื้อซานี่มาสองคันนะครับ นี่คือการเอาใจใส่ลูกค้านะครับ เพิ่นทำการเอารถ 205 ของบริษัทนะครับ SY 205C ของบริษัทซานี่นะครับ เอามาให้ผมใส่ ใส่ฟรีๆนะครับ จนกว่ารถซานี่ SY 135 ของผมที่จองไว้สิมาเข้ามานะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความดีของบริษัทนะครับ ที่ดูแลเฮานะครับ ดูแลลูกค้าเนาะนะครับ ก็ขอบคุณบริษัทซานี่ไทยยนต์ครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของลูกค้าเก่า คืออย่างเช่นทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์นะครับ กระผมใจนุพทรนะครับ มื้อนี้ได้มอบรถคันนี้มาไว้ให้ใช้ บ่ต้องเฮ็ดหยัง งวดก็บ่ต้องใช้ครับ แอดวานซ์ เพิ่นแอดวานซ์เบิดครับ เติมแต่น้ำมันใช้อย่างเดียวว่าซั่น ใช้ไปจนกว่ารถผมสิมา เพิ่นว่า ใช้ไปเลย อ๋อ นะครับ เบิ่งป๋าแล้วเพิ่นสิเอาลงครับ เบิ่งป๋าแล้วสิเอาลงแล้ว <laughs> ป๋าเราบอกว่าบ่เคยขับจักเทื่อแล้ววะ อาจจะมาเบาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยขับรถแมคโครนะครับ ผู้เพิ่นขับรถเทรลเลอร์มานะ แล้วผมก็ถ่ายคลิปอยู่ทางล่างนะครับ ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบริษัทซานี่ไทยยนต์ที่เล็งเห็นนะครับ เล็งเห็นความสำคัญของงานเฮานะครับ ทีมงานอุบลดั้มซิ่ง ทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ครับพี่น้องครับ มอบรถหนึ่งคันมาให้อยู่ในความดูแลนะครับ เอาไปให้ใช้งานฟรีๆ กันเลยนะครับ เติมน้ำมันใส่อย่างเดียว จนกว่ารถสิมาว่าซั่นครับ เบิ่งป๋าเพิ่นสิเอาลงครับ ก็บ่น่าสิยากดอกนะครับ ค่อยย่างลง รถมันบ่ได้เดื่องนะครับ มีหางนะครับ รถมีหาง ตอนขึ้นผู้ใดเอาขึ้นมาให้เราเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ทางด้านยูทูบครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นถือว่าโชคดีของทีมงานอุบลดั้มซิ่งครับ ทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ครับ แล้วผมใจหนุ่มทอนนำละ อ๋อ มันเบี่ยงครับ อีกนิดนึง ป๋าเราก็บ่เคยขับครับ <laughs> เอาลงตอนนี้ก็คงสิยากๆ แหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> เอาเลยครับ เอาลุ้นซอยเพิ่นเลยครับ ไปไปอีก มันอยากเบี่ยงมาทางขวาหน่อยจักหน่อยนะ มาเลยครับ มาได้อยู่ มาได้อยู่ ท่านี้ได้อยู่ครับ มาเลย โอเค เยี่ยมครับ ต้อง ตรงได้ครับ เดินตรงๆ มาบ่ตกดอกป๋า มาโลด ตกกันอยู่ขี้ดินนี่แหละติ <laughs> เอาเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ตอนนี้คือรถทดลองนะครับ ของบริษัทซานี่ไทยยนต์ครับ เอามาให้ทีมงานอุบลดั้มซิ่ง ทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ใส่ รอรถในสต็อกมานะครับ อันนี้เอามาให้ใช้ฟรีๆ นะครับ ทดลองใส่นะครับ ประมาณจักเดือนหนึ่งนี่แหละว่าซั่น รถน่าสิมาบ่เดือนก็ 2 เดือนนี่แหละ <laughs> คันนี้ให้เติมน้ำมันใช้ฟรีนะครับ แสดงว่าป๋าเราบ่เคยขับอีหลีบ่นี่ ผมนึกว่าแต่เราเว้าเล่น สงสัยเราสิบ่เคยขับอีหลีครับ ยกแขนขึ้นด้วย ยกแขนขึ้นด้วย ย่างลงมาโลด บ่เป็นหยังดอก <laughs> เอาเลยครับ เอา ไปเฮ็ดหยังล่ะ เดินลงมาเลย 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 ยกแขนขึ้นอีก โอ้ หวาดเสียวเหมือนกัน บริษัทก็ได้ก็บ่เอาคนขับรถเป็นมานำเด้ <laughs> โอ้ เอา โอเค ถึงพื้นแล้วครับ ถึงพื้นแล้ว <laughs> เอา ขอบคุณนะครับ ลุ้นเสียวๆ ไปด้วยกันนะครับ ครั้งแรกของการเอาลงรถของป๋า <laughs> หวาดเสียวเหมือนกัน <laughs> อ๋อ นะครับ เอา ไม่เคยเอาลงจริงๆ เหรอครับ
ไม่เคย
เอา นึกว่าแต่เคยเอาลง
แล้วก็บอกว่าไม่เคยเลยนี่ ค่อยๆ ได้อยู่
ครับ ค่อยๆ เอา ได้เยอะนี่ โอเคแล้วล่ะ
มันบ่รู้จักจังหวะคอนโทรลมันนะ
ครับ
บอกแล้วบ่เคย
ขอบคุณป๋าครับ เสียวๆ ไปนำกันครับ เสียวนิดหน่อยครับ <laughs> ลงเบี่ยงๆ หน่อย แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทซานี่ไทยยนต์นะครับ ซานี่ไทยยนต์นะครับ ผู้นำเข้ารถขุดซานี่นะครับ เอารถขุดซานี่มาให้เฮาใช้นะครับ ให้ทีมงานอุบลดั้มซิ่ง ทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ซ้ายนะครับ ให้ใช้ อันนี้ใช้ยังไง ใช้ฟรีนะครับ รอรถมา จนกว่ารถที่เช่า โอ้ย รถที่จะซื้อนะครับ มานะครับ ให้ใช้คันนี้ถ่าซะก่อนว่าซั่น งานเร่งหลาย อันนี้เป็นรถทดลองนะครับ ผมนึกว่าแต่เพิ่นเว้าเล่นครับพี่น้อง นึกว่าแต่บริษัทซานี่ไทยยนต์พูดเล่นนะครับ จะเอารถไปให้ใช้ก่อนหนึ่งคัน กับผมก็บ่เห็นจักเทื่อนะครับ ไม่เห็นสักทีว่าบริษัทรถจะเอามาให้ใช้นะครับ ถ้าดูแลผมดีขนาดนี้ คันต่อไปก็สิบ่เป็นยี่ห้ออื่นดอกพี่น้อง ซานี่คือเก่านะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ สวัสดีเบิดสุคนเด้อนะครับ ที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ตอนนี้รถขุดซานี่คันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นรถทดลองนะครับ ให้ทีมงานเราได้ใช้ฟรีนะครับ ซานี่ SY205c นะครับ ขีด 9 รุ่นเดียวกันกับรถผมนี่แหละนะครับ เพิ่นเอามาให้เฮาใช้นะครับ ขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ และขอบคุณป๋าเพิ่นเอาลงแบบเสียวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ <laughs> แข้วก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนฟันไปนะครับ เพิ่งเปลี่ยนฟันแล้วก็เปลี่ยนยังไง <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดของความหวาดเสียวครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พร้อมนะครับ ออกบ่ได้ <laughs> นึกว่าจะออกไม่ได้ <laughs> เอา
บ่เคยขับรถเกียร์จังหวะ
ฮะ
เคยขับรถเกียร์เลยนี่
แม่นบ่ครับ
โอ้ แล้วก็ค่อยมันพอได้อยู่ แต่มันบ่รู้จักระบบคอนโทรลมันนะ
<laughs>
ค่อยโยกหา
ครับ
พอได้อยู่
เอา
เดี๋ยวต้องใจเย็นๆ
<laughs>
เสียว
เสียว เลยครับ เสียวๆหน่อยนะครับ เสียวๆหน่อยนะครับ นี่ป๋ามาส่ง ขับเป็น ขับ
ครับ
รถพ่วงกันแน่นอน รถหัวลาก ให้ขับแมคโครลง
เออ ใช่ครับ
ดีนะป๋าแกยังเอาลงได้นะครับ เอา นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ นี่คือรถทดลองนะครับ กี่ชั่วโมงแล้วไม่รู้
เปิดดูครับ เปิดดู
ครับ รุ่นเดียวกันของผมเลยเหรอป๋า ของผมว่ารุ่นนี้แหละทำงานอยู่ <laughs> เอามาจากไหนครับนี่ น้ำเกลี้ยงบ่ แม่นบ่ครับ
แม่น เออ แม่น แม่น บ้านอะไร บ้านยังบ้าน เดี๋ยวคันใหม่ไปส่ง เดี๋ยวคันนี้กลับขึ้นมา
อ๋อ เอาคันใหม่ไปส่ง
คันใหม่ไปส่ง รถถือคันใหม่ครับ
135 บ่ครับ
แม่น
ซื้อ 135 อ๋อ ก็เอาไปใช้ก่อน เดือนหนึ่งบ่ครับ ถึงเดือนบ่ นี่ครับ ดูสภาพ รถเอามาให้ใช้นะครับ รถทดลองครับ มาถึงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ออกงานเจอกัน พรุ่งนี้ออกงานเลย ออกมื้อนี้ซะเลยซะบ่ล่ะ <laughs> ก็ถามว่าโอเคไหม เดี๋ยวดูข้างในก่อน ก็รถบริษัทนะครับ ไม่ได้ล้าง มีแต่คนใช้ เดี๋ยวนี้ทำการเช็ดให้เด้อ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ฝุ่น <laughs> คุณใช้ก่อนก็ โอ้ ฝุ่น เดี๋ยวผมให้ลูกน้องทำการล้างนะครับ เดี๋ยวทำการทำความสะอาดให้เด้อ อ้าว ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับ ขอบคุณบริษัทซานี่ไทยยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ที่มอบรถมาให้เฮาทีมงานเฮาได้ใช้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้อำลาพาจาก สวัสดีครับ